สวัสดีครับ ผมนายบ้านรัก วันนี้จะพามาดูแบบบ้าน สาม ดี อีกเช่นเคยนะครับ แบบหลังนี้รหัส 2BR สองหนึ่งศูนย์ห้าสี่ ฟังก์ชันภายใน ห้องโถงอเนกประสงค์ ห้องรับรอง ห้องน้ำ โซนครัวอุ่น ระเบียงพักผ่อน ขนาดแปลนกว้าง สิบจุดห้าศูนย์ เมตร ลึก สิบจุดศูนย์ศูนย์ เมตร พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ตารางเมตร ราคางบประมาณอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดแปด ล้านบาทครับ โดยหลังนี้จะเน้นโทนมืด ดุดัน และมีเสน่ห์มากๆครับ ประตูหน้าก็จะเป็นกระจกบานสไลด์ครับ ตามด้วยเล่นเสาเล็กกับใหญ่ เพื่อให้มีลูกเล่นน่าสนใจมากขึ้นครับ บริเวณด้านข้างและด้านหลังก็ไม่ได้ใส่ลูกเล่นอะไรมากครับเพราะเน้นความเรียบง่ายด้วยสีดำและด้วยเหตุผลนี้ ราคาค่าตัวของหลังนี้ถึงได้มีราคาถูกตามไปด้วยครับ และในส่วนของชั้นบนก็เป็นห้องโถงอเนกประสงค์ครับ และที่สังเกตได้ง่ายๆเลย ก็คือทั้งสี่ด้านจะเป็นกระจกทั้งหมด เพื่อจะได้เห็นวิวสวยๆบริเวณรอบๆครับ และก็ด้านหน้าก็จะทำเป็นดาดฟ้าระเบียงพักผ่อนพร้อมเหล็กกันตก ทางขึ้นก็จะเป็นบันไดวนเหล็กสีดำ เห็นแล้วอยากจะขึ้นไปรับลมชมวิวมากๆครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับบ้านหลังนี้สวยใช่ไหมล่ะครับ สามารถเข้าไปชมแบบบ้านเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านรัก ดอท เน็ต ได้นะครับ ถ้าหากว่าใครสนใจจะสร้างบ้านกับบ้านรัก สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เก้า แปด สอง สอง หรือจะติดต่อมาทางเพจบ้านรักก็ได้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมนายบ้านรักต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ